อาจารย์ให้หัวข้อมาว่าให้เธอพรีเซนต์เมืองกรุงเทพของเรา ดูซิว่าฉันจะทำได้ไหม Hello Bee U Aus จ้า ช่วงนี้เป็นช่วงเบรก และเตรียมตัวสำหรับการพรีเซนต์นะคะ การ Presentation ของฉันวันนี้คือ หัวข้อกรุงเทพมหานครจ้ะ ฉันก็เตรียมอุปกรณ์กระดาษไปนะคะ เพราะว่าฉันมีเซอร์ไพรส์ตอนท้ายนะคะ ครูก็ถามว่า Bangkok อ่ะเขียนเป็นภาษาอังกฤษยังไง เราก็เลยสะกดให้ครูฟังนะคะ เพราะครูไม่แน่ใจว่าเขียนแบบนี้ถูกไหมโอเค แล้วฉันก็เริ่มพรีเซนต์นะคะ ก่อนอื่นก็บอกว่า ฉันวันนี้มีหัวข้อเรื่องกรุงเทพมหานครให้ทุกคนได้ฟัง กรุงเทพนั้นเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย กรุงเทพตั้งอยู่ใจกลางเมืองของประเทศไทย และอยู่บนปากแม่น้ำเจ้าพระยา ห่างจากอ่าวไทยประมาณ 40 กิโลเมตร กรุงเทพได้กลายมาเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยในปี 1782 ใน Presentation ของฉัน ฉันก็รวมเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว โรงแรมมีทั้งระดับถูกจนถึงระดับ Luxury ทั้งอาหารการกิน ผู้คนในประเทศไทยที่มีความ friendly ยิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่ตลอดเวลานะคะ ฉันก็พูดพูดไป blah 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 ของฉัน พูดใกล้จะจบ ฉันก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยการบอกว่ากรุงเทพมีชื่อยาวๆด้วยนะ ยาวมากแต่ฉันท่องไม่ได้นะ ขอโทษที แต่ฉันจะอ่านให้พวกเธอฟังนะ ทุกคนก็เอาเลยเอาเลยนี่มาดูกันเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ครูก็มาช่วยฉันจับ
กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยา มหาดิลกภพ นพรัตนราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตติยาวิษณุกรรมประสิทธิ์
Okay.
So yeah, this is the whole full name of Bangkok.
Wow.
Yeah, the whole full name. So
This is the sorry.
yeah, This is the poem, like expression that translate to City of Angel. The ceremonial name is recognized by Guinness World Record as the longest place name in the world.
ทุกคนต่างอึ้งกับชื่อของกรุงเทพที่มันยาวอะไรแบบนี้ แล้วเขาก็ถามว่ากรุงเทพอะค่าใช้จ่ายอะไรยังไง ถามสถานที่ มีคนนึงถามว่าพัทยา ฉันรู้จักแต่พัทยา <laughs> ฉันก็อดขำไม่ได้ เออ ฉันก็เลยบอกว่า เออ 3 ชั่วโมงห่างจากกรุงเทพไปอะไรอย่างนี้ ก็มีคำถามเยอะแยะในชั้นเรียนของฉันนะคะ เรื่องราวการ Presentation ของฉันก็จะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย